สวัสดีครับ มาพบกับเจ้าตัวกระบะอีกสักคันนะฮะ นี่คือกระบะตัว All New นะฮะ โฉม All New ปี 2017 ไปเลยนะฮะ ใหม่ๆเลยนะฮะ เครื่อง 1.9S นะฮะ เครื่องดีเซลนะฮะ บอดี้สวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะฮะ ไม่เคยทำสีเลยนะ สีเดิมๆบางๆนะทั้งคันเลยนะฮะ มีล้อ TE 37ให้สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ยางก็ปี 22 นะฮะ รถสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงมี liner มาให้แบบนี้ด้วยนะฮะ จัดทรงมาให้สวยๆนะกระบะแคปนะฮะ เกียร์นะฮะ ธรรมดานะฮะ เลขไมล์คันนี้นะ วิ่งอยู่ประมาณ 70,000 เองนะฮะ 70,000 โลนะ น้อยมากนะครับ สภาพนะฮะ ภายในยังไม่ได้ชงนะฮะ นี่คานนะครับ คานเดิมเลยนะฮะ เป็นสีเดิมของเขาเลยนะฮะ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอดทำสีนะ เนี่ยครับ แล้วก็เพจนะฮะ อยู่ในสภาพเดิมปกติเลยนะฮะ โครงสร้างบอดี้เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะ ทั้งแก้มทั้งตัวฝากระโปรงหน้านะฮะ ไม่มีรอยถอดนะครับ คันนี้นะครับ เสนอขายราคาเงินสดนะฮะ เอาไปที่ 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาท แต่ถ้าเกิดใครอยากจัดไฟแนนซ์นะฮะ ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะฮะ แต่ว่าราคารถนะฮะ เอาไปที่ 289,000 บาทนะครับ มีบวกค่าประกัน ค่าดำเนินการ ค่าจัดการ ค่า ในการจัดไฟแนนซ์นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซื้อสดถูกกว่าแน่นอน ขอบคุณครับ